สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำ King Kyoryu Red จากขบวนการจอมราชัน King Ohger และ Kyoryu Gold นะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า Power Ranger Shattered Glide นั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็ให้เรากดปุ่ม morph นะครับ ถ้าเล่นในมือถือหรือถ้าเกิดเล่นในคอมให้กด T เพื่อทำการเปิดหน้าต่างเลือก Super Sentai แบบนี้ จากนั้นให้เราเลื่อนหาสัญลักษณ์สามเหลี่ยมรูปนกแบบนี้ และให้เราเลือกสีอะไรก็ได้ และให้เรากดคำว่า morph ด้านล่างนะครับ เมื่อเราแปลงร่างแล้วนะครับ ก็ให้เรากดปุ่มปีก หรือถ้าเล่นในคอมให้เรากด B นะครับ จะเป็นการบินแบบนี้ให้ทุกคนบินตามผมมาได้เลย และเมื่อเราบินมาถึงตรงนี้แล้วก็ให้เราบินมาทางด้านซ้ายและให้เรานะครับเข้าไปในป่าได้เลย และให้เลี้ยวมาทางด้านขวานิดๆและให้เราบินตรงมาจนกว่าจะเจอบล็อกสีฟ้าอันใหญ่ตรงนี้ จากนั้นก็ให้เราเดินตรงมาตรงนี้นะครับ เราจะเจอจุดที่มันให้เรากด E ค้างไว้ก็ให้เรากด E ค้างไว้ได้เลย เมื่อกดเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะได้ King Kyoryu Red มานะครับ ต่อมาคือ Kyoryu Gold สำหรับวิธีการได้ก็ให้เราบินมาทางด้านซ้าย จากนั้นก็ให้เรามุ่งตรงเข้าไปในอุโมงค์และให้เราตามอุโมงค์ไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นเราจะเจอกับพื้นที่ใหญ่ ๆ แบบนี้ให้เรารอจนกว่าบอสจะเกิด จากนั้นเนี่ยให้เราไปบวกกับบอสนะครับนะสู้กับบอสจนกว่าบอสจะตัวแตกนะครับ และเมื่อบอสระเบิดเสร็จแล้วก็จะ drop Energem สีทองตรงกลางให้เราเก็บนะครับ ก็ให้เราเดินไปเก็บได้เลย บอกไว้ก่อนว่า Energem เนี่ยนะครับมันสามารถแย่งกันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังตัวกันด้วยนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนร่างเป็น King Kyoryu Red และ Kyoryu Gold อย่างแรกก็ให้เราเปิดหน้าต่างเลือก Ranger หรือว่าเลือกเซนไตแบบนี้ก่อน จากนั้นก็ให้เราหาสัญลักษณ์ไดโนเสาร์แบบนี้เมื่อเจอแล้วก็ให้กดคลิกและให้เราเลื่อนมาท้ายสุดเราจะเจอกับ 2 ตัวที่เราเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย โอเคเดี๋ยวเราไปดู King Kyoryu Red กันเลยดีกว่า King Kyoryu Red detail คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะครับอ้อตัวนี้เนี่ยมีอาวุธประจำตัวด้วยนะครับนะ ถ้าเกิดเราหยิบอันที่2เนี่ยที่เป็นดาบเนี่ยนะครับนะ เราจะเห็นได้ว่า detail ดาบเนี่ยนะครับมันจะเหมือนในซีรีส์ King Ohger เลยนะครับนะ ไปดูเคียวริวโกกันต่อเลย
Charger, engage!
ตัว detail ของเคียวริวโกนะครับคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะ ก็ตัว map ก็ทำมาได้สวยนะครับ ใส่รายละเอียดได้ดีเลยนะครับนะ เหมือนในซีรีส์เลย ตัวนี้เนี่ยก็มีอาวุธประจำตัวเช่นกันนะครับนะ ซึ่งหน้าตาอาวุธก็จะเป็นดาบประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้แถมนะสำหรับวิธีการรับตัวเคียวริวเจอร์สีต่างๆเนี่ยนะครับ อย่างแรกก็ให้เรามาที่ท่อที่มีรูปสัญลักษณ์ไดโนเสาร์ตรงนี้ก่อนแล้วให้เรากด E จากนั้นเราจะถูกวาร์ปไปที่อีกที่หนึ่งซึ่งมันจะเป็นที่ในซีรีส์ จากนั้นให้เราเดินตรงมากด E ค้างไว้ที่เครื่องสแกนนะครับแบบ นี้ จากนั้นให้ออกมาด้านนอกนะครับและให้เรารอจนกว่าจะขึ้นสัญลักษณ์เครื่องหมายตกใจของแต่ละสีแบบนี้นะครับเมื่อขึ้นแล้วก็ให้เราเข้ามาในถ้ำหรืออุโมงค์ที่เดิมที่เรานั้นไปตีกับบอสนั่นเองนะครับจากนั้นก็ให้เราวิ่งตามทางไปเรื่อยๆจนกว่าจะใกล้กับสัญลักษณ์เครื่องหมายตกใจของแต่ละสีนะครับเมื่อเรามาถึงแล้วเราจะเจอกับโลโก้เคียวริวเจอร์นะครับก็ให้เรากด E ค้างไว้นะครับจากนั้นเนี่ยตัวถ้ำก็จะเปิดนะครับและเราก็จะเห็น obby ลาวานะซึ่งเราจะต้องเล่น obby ไปยังจุดสิ้นสุดให้ได้นะครับตัวถ้ำนี่ obby ก็เล่นไม่ค่อยยากหรอกนะครับเมื่อเรามาถึงจุดสิ้นสุดแล้วมันจะมี gem ให้เราเก็บอยู่นะครับก็ให้เรากด E เก็บได้เลยนะครับวิธีการรับเคียวริวเจอร์ทั้ง 5 สีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะก็มันต้องแยกกับคนในเซิร์ฟด้วยแหละใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปละครับ bye